ตามกันต่อเนื่องสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรี ดี ที่มีบุคคลในวงการบันเทิงเข้าไปเกี่ยวข้องกันจำนวนมากและยิ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะในคดีนี้ศาลอาญามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวพิงกี้สาวิกาไชยเดชจำเลยที่สองกับคุณแม่จำเลยที่สามแม้จะขอยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปซึ่งศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงและมีมูลค่าความเสียหายมหาศาลจึงเกรงว่าจำเลยน่าจะหลบหนีทำให้ดาราสาวพร้อมกับคุณแม่ต้องเข้าเรือนจำทันทีขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์ออกมาว่าพิงกี้จะได้ออกมาถ่ายละครไหมซึ่งก็มีการระบุว่าตามกฎหมายการติดคุกครั้งนี้ไม่ใช่การฝากขังคือตอนนี้ประกันตัวไม่ได้แล้วการติดคุกระหว่างการพิจารณาคดีหมายความว่าพิจารณาคดีถึงตอนไหนอีกหนึ่งปีอีกสองปีก็ต้องติดส่วนอนาคตจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ก็อยู่ที่ความเมตตาของศาลแต่คดีฉ้อโกงประชาชนนั้นหากโกงหนึ่งคนก็ติดคุกห้าปี หนึ่งหมื่น คนก็ติดคุก ห้าหมื่น ปีแต่กฎหมายจำคุกสูงสุดที่ยี่สิบปี ส่วนเส้นทางการเงินของพิงกี้อย่างที่ทราบว่ามีเงินโอนให้จาก Forex แต่เรื่องจำนวนยังไม่ชัดแต่ที่ชัดๆคือมีการโอนเงินเข้ามาบริษัท อาร์ เค เค Entertainment แน่นอนเพราะว่ามีการทำหนังมาแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็มีการจัดงานปาร์ตี้หนึ่งงานซึ่งมีคุณพิงกี้และคุณแม่ถือหุ้นอยู่ในบริษัทนี้ด้วยส่วนมุมมองของคดีมองว่าจะใช้เวลานานอาจจะเป็นในหลักห้าปีหรือมากกว่านั้นเพราะมีผู้เสียหายเยอะและการยึดทรัพย์สินด้วยคนถูกจับก็ต้องถูกตรวจสอบทางปปง.ก็จะเข้าสู่การเฉลี่ยทรัพย์ซึ่งระยะเวลามันจะยืดเยื้อ ขณะที่มีรายงานล่าสุดสภาพจิตใจของพิงกี้ผ่อนคลายมากขึ้นไม่ได้มีอาการเครียดผิดปกติหรือร้องไห้ฟูมฟายส่วนใหญ่จะใช้เวลาว่างทำกิจกรรมอยู่ในห้องคุยกับแม่และเพื่อนผู้ต้องขังออกกำลังกายทานอาหารที่ย่าซื้อจากเรือนจำฝากไว้ให้และเธอก็ปลื้มใจตื้นตันที่ทราบข่าวว่าสังคมภายนอกให้กำลังใจมาตลอด และล่าสุดรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่ากำลังจะมีนักร้องชื่อดังคนหนึ่งซึ่งอาจจะต้องโดนด้วยเพราะมีเส้นทางการเงินเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิงกี้ซึ่งนักร้องคนนี้อักษรย่อบอใบไม้อีกทั้งยังเผยต่อว่าได้มีรายงานจากแหล่งข่าวมาว่านักร้องบอใบไม้ยืนยันว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งมีเรื่องของการยืมเงินทางธุรกิจโดยเผยต่อว่านักร้องคนนี้มาขอยืมเงินคุณแม่ของพิงกี้ไปลงทุนเรื่องการทำธุรกิจบันเทิงสองล้านบาทและเงินตรงนี้จริงๆคืนไปแล้วแต่พอมีการสืบเส้นทางการเงินจากคุณแม่เป็นไปได้ไหมอาจจะถูกสอบว่ามีการโยงจากบัญชีคุณแม่อีกทีหนึ่งขณะที่ทางด้านของผู้จัดการของศิลปินดังให้ข้อมูลว่าเจ้าตัวต้องการทำภาพยนตร์จึงต้องการลงทุนและแม่ของพิงกี้ก็สนับสนุนมาประมาณสองล้านบาทไม่เกี่ยวข้องกับการเทรดหุ้นใดๆอย่างไรก็ตามในเรื่องของคดี forex ทรี ดี คงต้องรอติดตามความคืบหน้าของคดีกันอีกครั้งว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีใคร หรือว่าดาราคนไหนที่ต้องเดินเข้าเรือนจำแบบไม่มีสิทธิประกันตัวอีกหรือไม่ต้องติดตามกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ